สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังอยู่กับน้องดีน่านะคะ ตอนนี้น้องดีน่าก็อายุ ยี่สิบหก วันแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะเอาท่าบริหารบริหารมาฝาก สาม ท่าที่จะช่วยไล่แก๊สแล้วก็ช่วยไล่ลมนะคะ ลดอาการท้องอืดในเด็กทารกนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีท่าไหนมั่ง ท่าแรกเลยนะคะ อ้าว ปั่น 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 ปั่นจักรยานนะคะ ท่า bicycle ปั่น ปั่น ปั่นนะคะ ปั่น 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 I wanna ride my bicycle I wanna ride my bike ปั่นแล้วก็ยืดขาค่ะ อ้าว push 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 เย้ปั่นอีกค่ะ ปั่น I wanna ride my bicycle I wanna ride my bike I wanna ride my bicycle ยืดขาอ้าว ปั่น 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 เอาแล้วก็ push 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 เย้ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงลมออกแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ push push gentle เบาๆนะคะ แล้วก็ปั่น ปั่น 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 แล้วก็เหยียดขา เย้ แล้วก็ปั่น ปั่น I wanna ride my bicycle I wanna ride my bike เหยียดขา ว้าย ตอนนี้ได้กลิ่นตดเลยนะคะ ตดใหญ่เลย ทั้งตดทั้งเลอ Happy baby now Happy dinner ว้าย
Is that her?
That's dinner Well done ได้ผลทันตาเห็นเลยค่ะ ถ้าปั่นจักรยานแล้วก็ยืดขานะคะ แล้วก็ให้ผลักขาน้องเบาๆนะคะ gentle แบบนี้นะ Yes better now Happy belly Happy baby Happy baby คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ดีน่า say bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละ ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วค่ะตอนนี้ ได้กลิ่นตดละ เย่ ตอนนี้ท้องน้องก็ไม่ตึงแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตดใหญ่เลย โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ